ดีค่ะ โคเคคุณสุนะคะ วันนี้วันที่ 9หรือเปล่า วันศุกร์อันนี้วันศุกร์ นะคะ คุณสุ ทำ ตัวต่อดอก กังหันสวรรค์นะคะ ตัวนี้ตอนแรกคุณสุวัดนึกว่าได้40ว่าจริงๆได้แค่38นะคะ <laughs> ได้แค่37 38 39นะคะ ใส่ได้คือมันเป็นเสื้อเข้ารูป ก็ขอโทษลูกค้านะคะพอดีคุณสุ ทำคอเรียบร้อยนะคะคุณสุใช้แม่สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้มันคล้องจองกับปลายแขนนะคะคุณสุทำปลายแขน เป็น กังหันสวรรค์ครึ่งเสี้ยวเห็นไหมคะครึ่งเสี้ยวเนาะให้มัน balance กันนะคะ สวยมากแต่คุณสุจะใส่ให้ชมนะคะสุจะใส่ให้ชมนะคะ ทรงเขาก็คือเป็นทรง แขนกระบอกแล้วก็กระดิ่งนะคะเพื่อให้มันรัดกันกับ เสื้อเขาก็จะเป็น ทรงเหมือนกันนะคะ ก็จะบานออกเห็นไหมคะ บานออกย้วยนิดหน่อยนะคะ คุณสุซับในด้วย สีเหลือง เหลืองอ่อนนะคะพอเหลืองอ่อนปุ๊บ นางก็จะ drop ลงมานะคะ สี เหลืองแล้วก็เม็ดอ่อนๆนะคะพอสี ดอกคูณ มาแซมมันก็จะเห็นช่องไฟของ กังหันสวรรค์นะคะตัวนี้สวยมากนะคะนี่คือด้านหน้านางเนาะดูด้านหลังนางนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็ ปรับ ขออนุญาตพอดีคุณสุ ไม่ค่อยมีแรง ด้านหลังนางนะคะ หลังเป็นหลังหน้าเป็นหน้าเลยนะคะคือใส่ปั้วลงไปก็คือสบายเลยนะคะ จะออกมาสวยเข้าเชฟนะคะคนไหน38 3 38 39 37พวกนี้ นะคะใส่ได้เลยแล้วถ้า36ก็จะ เดี๋ยวคุณสุจะใส่ให้ดูแล้วกันเนาะคุณสุ36นะ อันดูแขนนะ นะคะ ใส่แขนนี่เข้าไปสวยมากเลยนะคะคุณสุใส่ซับเห็นไหมคะ ซับในมันจะปิดตรงนี้เลยพอดีนะคะแล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะเป็นหน้าเลยนะคะ เนาะ ส่วนนางพี่นะคะ นางพี่นี่ก็คือจีบบัว กุ้งกิ้งนะคะ เป็น ไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL นะสุดเดี๋ยว สุดดูก่อน น่าจะ XL นะคะ นางก็ รอส่งพร้อมสีส้มนะคะ แขนนางก็เดี๋ยว ให้ชมเห็นไหมคะนางก็จะเป็นพวง สวยเวลาเราเข้าไปมันก็จะ ปิดพอดีเห็นไหมคะก็จะไม่เห็นต้นแขนเลยนะคะปิดพอดีเลยนะคะ นี่คือแขนข้างในนะคะ นางก็จะปิดพอดีเลย นะคะ คุณสุใส่วันนี้คุณสุใส่หุ่นนะคะ ใส่หุ่นก็คือ เป็นน้ำเงินนะคะ คือเวลาซื้อบอกว่าน้ำเงินนะคะหัวเขาน้ำเงินเพราะวันนี้วันศุกร์เนาะแต่ดอกเขาเห็นไหมคะดอกเขาเป็นขี้ เป็นม่วง ม่วงอมชมพูหวานๆ และชายเขาเห็นไหมคะ แต่ตีนเขาก็คือฟืมเขาจริงๆก็คือเป็น ฟืมของน้ำเงินนะคะเป็นฟืมของน้ำเงิน ยกดอกไทยลืองวดนี้ออกมา สวยมากนะคะแต่ขายเกือบหมดแล้วนะคะ คุณสุขายเกือบหมดแต่คุณสุกำลังสั่งมาถ้าใครจะจองหมายว่า จะจองสีนะคะ คือโอนเงิน250มาเลยเพราะว่าคุณสุจะล็อกไว้เลยนะคะเพราะว่า มันใกล้จะหมดแล้วนะคะตัวไหนที่ออกมาสวยคือมันจะหมดเลย นะคะมันจะหมดเร็วนะคะ หมดในเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกโรงก็เหมา ถือว่า คุณสุเหมาร้อยผืนโรงอื่นก็300 1,000ผืนมันก็จะหมดไปเลยแล้วโรงอื่นเขาก็จะ มาไล่ขาย ใช่ไหมฮะ399หรือว่า599ซึ่ง เราจะได้250มันก็ต้องมาที่คุณสุใช่ไหมคะอาจผ้ากาวเย็บริม นะคะเย็บริมเสร็จ ยังไม่พอเย็บผืนอีกแถมอีกนะคะ นะ ให้ของฝันคุณแม่คุณยายได้สบายๆนะคะคนไหนจะให้ปีใหม่นะคะสุคิดว่าชุดนี้เหมาะที่สุดนะคะ เป็นน้ำตาล ดอกเหลืองนะคะปักดอกเหลืองเห็นไหมคะ ปักบัวจุ่มนะคะเหมือนจะบานบัวเหมือนจะบานแต่ไม่บานแต่เป็นเขียเห็นไหมคะแล้วก็มีรูปหัวใจเป็นน้ำตาลโกโก้นะคะเหมาะกับคุณยายมากนะคะชุดนี้ก็คือตอนนี้คุณสุทำแขนสองชั้นทำคอกลมให้ นะคะคุณสุขอในราคา 1,700 นะคะ เพราะว่าเขา38 39นะคะถ้า36คุณสุก็จะขอแค่ 1,500 1,600อะไรอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยดอกคูณแล้วคุณสุซับ เหลืองอ่อนๆเห็นไหมคะ เหลืองอ่อนๆอันนี้คือสีเหลืองอ่อนออกมาเปี้ยเลยนะคะจะมีช่องไฟไหมคะช่องไฟตรงเนินหน้าอกเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเราพอเราใส่แขนเข้าไปใช่ไหมแขนก็จะเป็นเนื้อเรานะคะ ก็จะเป็นเนื้อเรา มันก็จะคล้อยกันนะคะแล้วก็ชายเขาก็จะออกมาพอดีมีช่องไฟนะคะก็จะออกมาดอกหนึ่งพอดีนะคะพอมาเข้ากับน้ำตาลโกโก้ใช่ไหมคะแล้วก็ ปักด้วยครีมเหลืองอ่อนครีมมันก็จะเข้ากันนะคะ คุณแม่คุณยายคนไหนได้ชุดนี้นะคะ เด่นที่สุดในงานเลยค่ะนะคะเป็นสีของ ใน เป็นสีของในหลวงเรานะคะ สีเหลืองนะคะ ควรจะเก็บนางไว้นะคะ ส่วนผ้าถุงนะคะคุณสุ ถ้าจะอัดกาวก็เพิ่ม80นะคะ ถ้าจะตัดเป็นสำเร็จ นะคะ ก็เพิ่ม400นะคะ คือตัดสำเร็จเพิ่มแค่400ก็จะอัดผ้ากาวให้เลยนะคะ คือแล้วเสร็จ400ก็คืออัดผ้ากาวให้เสร็จ แต่ถ้าเราไม่ตัดอัดแค่ผ้ากาวก็คือ80เย็บริมนะคะ เย็บริมเย็บตรงให้ แล้วก็คุณแม่ก็ไปคาดเข็มขัดนะคะ ให้คุณยายนะคะ เหมาะมากนะคะ สวยมากเพิ่งเสร็จวันนี้นะ <laughs> เสร็จเมื่อคืนนะคะ เสร็จเมื่อคืน ส่วนตัวนางนี้ก็เสร็จของ เมื่อวันก่อนเนาะ สุเลยใส่ชุดให้นางนะคะ บอกว่าหัวน้ำเงินนะคะ บอกว่าหัวน้ำเงินนะ เพราะเขาเป็นน้ำเงินนะคะ แต่สีเขาซอฟลงมาแค่นั้นเอง นะคะ ชุดนี้คุณสุคิดว่าสวยทั้งสองชุดคุณสุเลยอัดมาให้ อัปเดตให้ เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยว ไลฟ์คุณสุจะใส่สีนี้ให้ชมนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ